คำถามก็เลยจะถามน้องว่า แล้วมันจะต่างจากเดิมตรงไหนล่ะ เรามาดูที่เส้นจำนวนตรงนี้ สังเกตนะพี่ใส่-3เหมือนกับเมื่อกี้เลย2เหมือนเมื่อกี้เลยใส่ถุงด้วย บวกลบเหมือนกันหมดจริงไหม ปิดข้างบน2ที่ตรงเป๊ะข้างล่าง3เปิดเป๊ะ ทีนี้ถามว่าเราจะลากช่วงลบไหม เราต้องลากช่วงบวกใช่ไหมเพราะโจทย์สั่งว่าทำไมกว่า0มากกว่า0เนี่ยเราก็ต้องลากนี้ แล้วก็นี้ งั้นเส้นจำนวนจะเป็นแบบนี้น้องจดก่อน ก็คือพี่ขออนุญาตโกงคือไม่ทำ ซ้ำแบบเดิมก็คือลอกแบบเดิมมาแต่ว่าเปลี่ยนจากเป็นมากกว่า0ก็คือตอบช่วงบวก ทีนี้จะถามน้อง-5มีผลไหมถ้าเป็นอย่างนี้
มีผล
มีผลเพราะอะไร
มันไปทางนั้น
มันไปทาง-5ไง คือน้องอย่าลืมนะ-5อยู่ฝั่งซ้ายของ-3ข้อเมื่อกี้มันไม่ผ่าน-5เราก็ไม่สนใจ แต่ตอนนี้คำตอบน้องแม่งผ่าน-5ด้วย จำได้ไหมพี่บอกว่าตอนจบจะต้องเปิดที่ลบอะไร-5เพราะฉะนั้นตรง-5เราจะไม่เอาจริงไหม เพราะฉะนั้นจากเส้นจำนวนนี้เมื่อรวมกับเงื่อนไขว่า x ไม่เอา-5ทำให้เวลาน้องตอบน้องจะต้องเปิด-5อย่างนี้ด้วย ส่วนตรงเลขอื่นเหมือนเดิม ตรงเลขอื่นเหมือนเดิมมันจะเป็นอย่างนี้น้องโอเคไหม สังเกตไหมตรงนี้คือจุดที่พี่เพิ่มมาที่พี่บอกว่าต้องเปิด-5ด้วยเข้าใจปะ แปลว่าตรงนี้ไม่เอา งั้นเวลาตอบข้อนี้ต้องตอบยังไงไหนโชว์หน่อย1 2 3ลบ in อะไรก่อน infinity เปิดที่ลบอะไรก่อน-5 union กับเปิดที่ลบอะไร-5ถึงปิดที่ลบอะไร-3แล้วก็ union กับเซตอะไรตรงกลางตัวหนึ่งเซต2แล้วก็ union กับปิดที่3ถึง in อะไร infinity เปิดโทษทีโทษเปิด3จดไว้ครับ มันไม่ง่ายนะ พี่บอกเลยมันไม่ง่ายเนี่ยอย่างข้อนี้ไม่ง่าย ถึงบอกว่าถ้าอาจารย์น้องเล่นมุกแบบนี้น้องเตรียมตัวไว้เลยอะแปลว่าข้อสอบอาจารย์ไม่ง่าย นะครับไม่ง่ายจะวุ่นวายแน่ๆเฉพาะแค่เรื่องอ่านสมการยังรู้เลยว่าวุ่นวาย เพราะฉะนั้นเรื่องต่อไปเป็นเรื่องสุดท้ายค่าสัมบูรณ์อาจารย์ออกโหดแน่ๆเพราะฉะนั้นเรากันไว้ก่อนดีกว่าครับ เราไม่รู้หรอกว่าข้อสอบมันจะโหดแค่ไหนเราฝึกตัวเองไว้ก่อน ก็จบเรื่องอ่านสมการนะครับที่ข้อนี้ สรุปก็คือพี่ทวนอ่านสมการให้8ข้อโอเคไหม ก็ถือว่าเพียงพอแล้วล่ะแค่นี้แม่งก็เต็มกลืนละถ้าได้ตรงนี้ไม่พลาดเลยนะจบ ทีนี้ที่เหลือนะครับพี่จะติวเรื่อง absolute ให้ เพราะรู้เลยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น้องหลายคนแบบไม่ชอบนะครับคือเข้าใจนะความไม่ชอบคือมันไม่ชอบก็คือไม่ชอบทีนี้จะแนะนำว่าจริงๆแล้วค่าสมบูรณ์มีสูตรที่ต้องจำนะครับจริงๆอยู่4สูตรอ่ะไม่รู้น้องจำกันได้ไหมมีสูตรอะไรบ้างถ้าจำได้ช่วยตอบหน่อย สูตรที่1 f x เท่ากับ a จะได้ว่า x เท่ากับใครกับใคร a กับ ลบ a สูตรที่2 f x น้อยกว่า a ต้องขึ้นลบ a ก่อนน้อยกว่า x น้อยกว่า a สูตรที่3คือ f x มากกว่า a ก็จะได้เป็น x มากกว่า a union x น้อยกว่าลบ a สูตรที่4คือ f สองข้างจับสองข้างยกกำลังสอง f จะหายไปเครื่องหมายเหมือนเดิม เนี่ยคือ4สูตร f เพราะฉะนั้นน้องคนไหนที่กำลังจะสอบค่าสมบูรณ์ตอน final นะครับกรุณาจำสูตร f อันนี้ให้ได้หมด4สูตรนี้เลย แต่ถ้ามันเกินจาก4สูตรนี้ เราจะใช้วิธีท่าไม้ตายสูตรที่5เราเรียกว่าแยกอะไรรู้เปล่า จำได้ไหม แยกกรณี ที่เป็นสูตรที่5เพราะฉะนั้น4สูตรนี้เป็น4สูตรหลัก สำหรับโรงเรียนที่ออกข้อสอบไม่ยากมากนะครับ ครูก็จะเน้นแค่4สูตรนี้เป็นเบสพื้นฐาน แต่ถ้าโรงเรียนไหนอาจารย์ออกยากน้องเตรียมตัวเจอแยกกรณีเสริมเข้าไปเต็มๆเลยเจอแน่ๆอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเน้น4สูตรนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปแยกกรณีกันโอเค เริ่มจากข้อที่9น้องข้อที่9มันเป็นเครื่องหมายเท่ากับ น้องว่าน่าจะเข้าสูตรไหน สูตรแรกโดยทางขวาเป็น a จริงไหม แสดงว่าก้อนนี้ทั้งก้อนนะมองเป็น a เนี่ยมองเนี่ยเป็น a เพราะฉะนั้นถ้าน้องใช้สูตรที่1เวลาถอด f จะต้องมี2อันคือ a กับลบ a อ่ะเรามาถอด f ด้วยกันครับถอด f ก็จะเป็น x กำลัง2บวก 2x ลบ1อันนี้คือถอด f ได้จริงไหม เท่ากับ a a ก็คือ x บวก5นี่คือกรณีที่1อีกกรณีหนึ่งก็คือ x กำลัง2บวกด้วย 2x ลบ1อันนี้คือถอด f เท่ากับลบ a ลบ a ก็จะเป็นลบ x ลบ5พี่สังเกตนะเวลาน้องเขียนลบ a น้องชอบใส่แค่ลบ x จริงๆต้องใส่ตรง5เป็นลบ5ด้วยอ๋อปะ จุดนี้สำคัญมากนะครับที่น้องจะผิดเวลาสอบกรุณาระวังด้วย เจอบ่อยมากเลยเวลาน้องทำผิดแบบอู้เสียดาย คือบางคนมันจะได้เต็มแล้วนะมันไม่ได้เต็มเพราะ ลบ a เนี่ยใส่ผิด โอเค เสร็จแล้วทำไงก็แก้สมการย้ายข้างไปทางซ้าย อย่างอันนี้ย้าย x มาลบ 2x ก็จะเป็น x กำลัง2เหลือ x 5ย้ายมาเป็นลบ5ก็จะเป็นลบ6อีกตัวหนึ่งก็ย้ายลบ x มาลบ x มาย้ายมาเป็นบวกก็ได้ 3x 5ย้ายมาเป็น5 5ลบ1ก็เหลือ4เนี่ยเงี้ย เสร็จแล้วตัวนี้แยก factor 2วงเล็บครับมันจะกลายเป็น x บวก3กับ x ลบ2พอ3 2ได้6เช็คใกล้เช็คไกลได้ 1x คำตอบอันนี้ก็จะมี2คำตอบนะครับก็คือลบ3กับ2เขียนโน้ตไว้เลย จำได้ไหมว่า คำตอบตัวนี้จะต้องไปทำไมทางขวาตัวนี้ด้วย ต้องไปเช็ค เพราะว่าในกรณีที่น้องใช้สูตรที่1และทางขวาเป็นตัวแปร ทางขวา a จะต้องมีค่ามากกว่าเท่ากับ0เวลาถอดแอปจริงไหม ก็คือเอาง่ายคือก้อนนี้ทั้งก้อนจะต้องมีค่ามากกว่าเท่ากับ0เพราะการถอดแอปจะต้องมีค่ามากกว่าเท่ากับ0เสมอ เพราะฉะนั้นค่า x จะต้องไม่ทำให้ a บวก x บวก5ติดลบ เก็ตไหมเนี่ย เดี๋ยวพี่แทนให้ดู เอาตัวเนี้ยไปแทนที่ a a ก็คือ x บวก5จะต้องมีค่ามากกว่าเท่ากับ0อ่ะเอาลบ3แทนไปก่อน ลบ3แทนไปก็จะเป็นลบ3บวก5ลบ3บวก5ได้2 2มากกว่า0จริงไหม ลบ5บวกลบ3บวก5ได้2 2มากกว่าเท่ากับ0จริงไหม จริงก็แสดงว่าลบ3ใช้ได้จบ ต่อไปแทน2ดูครับ2บวก5ได้7 7มากกว่า0จริงไหม2บวก5ได้7 7มากกว่า0จริงไหมจริงก็แปลว่า2ก็ถูกทั้งคู่ครับก็แสดงว่าทั้งคู่ผ่าน ในกรณีที่ a เป็นตัวแปรจำไว้นะครับต้องเช็คคำตอบอย่างนี้ทุกครั้งอย่างเงี้ยว่าแทนแล้วมากกว่า0ไหม แต่ถ้าสมมติคำตอบแทนไปแล้ว a ติดลบใช้ไม่ได้เข้าใจปะ ต่อไปอีกกรณีหนึ่งครับคือกรณีนี้มีข่าวร้ายมาบอก อันนี้แยก factor ไม่ได้ต้องทำไง ถ้าสมมติกำลังสองแยก factor ไม่ได้ ใช้สูตรนี้ลืมยังลบ b อะไรบวกลบ root b กำลัง2ลบ 4ac ทั้งหมดส่วนด้วย 2a ใช่ป่ะมีสูตรนี้ใช่ไหม สูตรนี้ใช้กับกำลังสองเวลาแยก factor ไม่ได้ ตอบได้ไหมว่าใครเป็น a ใครเป็น b ใครเป็น c a คือสัมประสิทธิ์ข้างหน้าสุดใครครับเลขอะไรครับ a 1ครับตรงกลาง b คือใครครับ3สุดท้าย c เป็นใครครับ4เขียนโน้ตไว้ค่อยๆเขียน มันจะมึนๆหน่อยน้องวันนี้ติวมันจะเร็วกว่าสอนเพราะว่าเอาสิ่งที่เราเรียนมาเนี่ยมาทบทวนให้หมด เดี๋ยวพี่แทน A B C ลงไปเลยนะ เริ่มจากการแทน b ก่อน b ก็คือ3บวกลบ square root 3กำลัง2ลบด้วย 4ac a เป็น1 c เป็น4แล้วทั้งหมดส่วนด้วย 2a เนี่ยก็2คูณ1นี่ ค่อยๆเขียนทีละนิด ใน root 3กำลัง2ได้9 4คูณ1คูณ4ได้16เพราะฉะนั้นใน root น้องอ่ะมันจะกลายเป็น9ลบ16เว้ยน้อง ถามว่าเกิดอะไรขึ้นถ้า9ลบ16ได้เท่าไหร่9ลบ16ติดลบไหมอ่ะ ติดลบมันจะได้ลบ7และในรูทติดลบได้ไหม ไม่ได้เพราะในรูทห้ามติดลบจริงไหม แสดงว่าตัวนี้หาค่าไม่ได้เพราะในรูทติดลบ จำไว้เลยนะครับรูทติดลบจะหาไม่ได้ แสดงว่าคำตอบนี้ไม่มี ถ้าไม่มีก็แสดงว่ากรณีนี้คำตอบเป็นเซตว่างเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้จะเหลือแค่กี่คำตอบตอนแรก2คำตอบคือเลขอะไรกับเลขอะไรลบ3กับ2ใช่ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับคำตอบเซตคำตอบก็จะมีลบ3กับ2เนี่ยมีแค่2ตัวเนี้ยจบ เนี่ยดราม่าทุกปีไอ้ข้ออย่างเงี้ยเวลาออกข้อสอบโรงเรียนน่ะ เด็กชอบคิดว่าทุกอย่างต้องแยก factor ได้ไม่ใช่นะฮะ กำลังสองไม่ใช่แยก factor ได้ทุกกรณี ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่แยกไม่ได้อย่าลืมใช้อะไรเสมอครับน้อง สูตรลบ b ฝากไว้ด้วยใช้จนม.6 เลยนะแต่สูตรนี้ห้ามในรูทติดอะไรเด็ดขาด ติดลบถ้ารูทลบแต่ว่าหาค่าไม่ได้โอเค เคลียร์ไปให้เรียบร้อย ตอนนี้เรายังอยู่ในสูตร4ชุดอยู่นะครับชุดที่1 2 3 4แล้วเรากำลังทำชุดที่1อยู่เพราะว่าเป็นเครื่องหมายเท่ากับ นะครับในกรณีที่ a เป็นตัวแปรนะครับคำตอบที่ได้ต้องใช้คำตอบโดยการแทนด้วย a จะต้องมากกว่าเท่ากับ0เสมอซึ่งทั้งคู่สามารถแทนไปแล้วมากกว่า0ก็คือใช้ได้โอเค นะครับ ทีนี้ ไปดูหน้าถัดไปครับข้อ9เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้อ10กัน โหเก่งนะเนี่ยน้อง ติวเนี่ยเกิน10ข้อนี้แม่งเก่งมากเลยนะ เพราะว่าพี่แบ่งชุดที่3เป็น2วันวันนี้กับวันพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นก็ นะครับ ตอนแรกกะว่าได้สัก8ข้อก็เก่งแล้วหัวน้องนี่มาถึงข้อ10ได้นี่ใช้ได้เลย น้องบอกพี่ครับสมองก็ไปแล้วเหมือนกันใช้ได้แล้วเหมือนกัน ได้อ่ะเดี๋ยวมาดูข้อ10ข้อที่10โจทย์บอกว่า absolute 2x ลบ4นะครับน้อยกว่านะครับ x บวก1นี่ อย่างข้อ10เนี่ยเราจะรู้เลยว่าเครื่องหมายเป็นเครื่องหมายน้อยกว่า ซึ่งถ้าน้อยกว่าแน่นอนไม่ใช่สูตรที่1สูตรไหน สูตร2ก็คือสูตรนี้จึ๊ก โดย a ของน้องก็คือก้อนนี้ a บวก1ตัวนี้คือ a พอจะต้องใช้สูตร2เนี่ยต้องขึ้นด้วยลบอะไรก่อน ลบ a ก็คือเอาลบคูณเข้าไปเป็นลบ x ลบ1ต้องลบ1ด้วยนะไม่ใช่ลบ x บวก1นะอย่างเงี้ยอันนี้ a เสร็จแล้วตรงกลางก็ถอด f เป็น 2x ลบ4ส่วนทางขวาก็ a เดิม x บวก1เห็นไหมเคลียร์แล้วนี่เขียน แต่น้องรู้ใช่ไหมโจทย์แบบนี้มันมี x 3ส่วนก็คือส่วนข้างหน้าส่วนกลางส่วนหลังอย่างเงี้ยมันคิดพร้อมกันไม่ได้ มันต้องแยกเป็น2อัน ก็คือแยกหน้ากับกลางครับ อันแรก อันที่2คือแยกกลางกับหลัง2ส่วน เสร็จแล้วพอแยกเสร็จแล้วตอนจบค่อยจับมา in อะไรกันครับ intersect เขียนไปเลยว่าจับมา intersect ตอนจบ คือเหมือนกับเราแยกกันคิดซ้ายขวา แล้วเราค่อยมาเจอกันตอนจบโดยการ intersect intersect คือเอาตัวที่ซ้ำ นี่ intersect คือเอาตัวที่ซ้ำ เดี๋ยวพี่แยกให้ดูนะครับซ้ายมือยังไง ซ้ายมือก็คือตรง x ลบ x ลบ1ตัวนี้ครับ น้อยกว่า 2x ลบ4ส่วนด้านขวามือก็จะเป็น 2x ลบ4ตัวนี้ครับน้อยกว่า x บวก1เนี่ยแยกซ้ายขวา ทางซ้ายมือครับย้าย 2x ไปทางซ้ายก็มีลบ x ลบ 2x ทางขวามีลบ4ย้าย1มาเป็นบวก1อันนี้ย้าย x มาก็จะเป็น 2x ลบ x เสร็จแล้วลบ4ย้ายมาก็เป็น4บวก1เนี่ยอย่างเงี้ย ซึ่งไอ้ตรงลบ x ลบ 2x มันจะได้ลบ 3x ลบ4บวก1ได้ลบ3อันนี้